สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.19 กันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปสำรวจใน 1.19 กันต่อเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเวทที่เราทำไว้นานโขแล้วเนาะโอ้เขาบอกว่านานมากถือว่าพอมี 1.19 เนี่ย เราก็เลยแบบว่าอยากจะลองมาสำรวจกันต่อนะ อันนี้เราสร้างฟาร์มเวทไว้เนี่ย เพราะว่าเราต้องการที่จะมีเลเวลนะคะ เพื่อที่จะไป enchant ชุดเกราะเพิ่มเติมเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้ของ enchant ที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกสำรวจป่ากันต่อนะคะ วันนี้ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะไปที่ป่าชายเลนหรือว่าป่าโกงกางกันเนาะ เอาล่ะ ก่อนอื่นจะต้องกลับบ้านกันก่อนนะมาแล้วพี่เคน
แบบนี้พี่เคนคิดถึงพี่เคนสร้างไว้นะแต่ละฟานเนี่ยหน้าตาแอปเบลน่าดูเลย
เอ้ย เดี๋ยววันนี้จะต้องมีน้องกบนะ ต้องไปจับน้องกบอบมาเลี้ยงกันด้วยเนาะ
อุ้ยอีกหน่อยเราก็ต้องมาสร้างบ้านน้องกบอะดิ
ตั้งเป็นบึงดีมาก
เอามีหน้าน้องกบด้วยนะ
เอ้ย เดี๋ยวดูอีกทีว่าของพอเปล่า โอเคค่ะ เราก็จะเดินทางไปทางน้ำกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพายเรือไปกันดีกว่านะคะ
มาแล้วมาแล้วไปพายเรือไปกันดีกว่านะจะได้พาน้องกบกลับมาได้ได้ข่าวว่าน้องกบอยู่บนบกเนี่ยเขาเดินช้าช้าเพราะงั้นพายเรือกลับมาดีกว่าเนาะ
แต่ถ้าอยู่ในน้ำมันจะว่ายน้ำเร็วนะ
ขึ้นมาเลยรัดเข็มขัดด้วยนะ
แล้วก็ใน Minecraft 1.19 เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตเรือเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือเรือมันจะสามารถใส่กล่องลงไปข้างหลังได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะนั่งได้คนเดียวเนาะ แต่ว่าก็สามารถเก็บของลงกล่องในเรือได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าเราอยากนั่งไปคู่กันมากกว่าเนาะ
นี่ไงถึงแล้วนี่ไงป่าโกงกางโอ้โหกลางเชียว <laughs> ทางซ้ายก็มีนะนี่มาเริ่มเลยชเวฟจอดอีด
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงป่าชายเลนกับป่าโกงกางกันแล้วเนาะ
เมื่อกี้นึกว่าน้องกบอ่ะน้องปลาเนี่ย
<laughs> รู้สึกว่าป่าชายเลนกับป่าโกงกางที่เราเจอตอนนี้มันยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเพิ่มนะ
โอ้โหนี่เหรอต้นไม้ต้นไม้เนี่ยรกรุงรังจุงเบย
อันนี้ก็จะเป็นรากไม้ค่ะของต้นโกงกางอะเนาะ ก็ในรากไม้อันนี้เราสามารถใส่น้ำลงไปได้ด้วยค่ะ เนี่ยถ้าเราใส่น้ำลงไปเนี่ยก็เหมือนบล็อกใส่น้ำได้เลยเนาะ
อุ้ยจริงด้วย
ซึ่งสามารถจะไปทำเป็นที่สเปาหินได้เลยนะคะ แต่ว่านอกจากรากของมันแล้วเนี่ย เรายังต้องการไม้ของมันด้วยค่ะ ไม้ของมันเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเป็นพวกแบบไม้แพลนใหม่ๆได้นะคะ อันนี้เราก็จะเอา bone meal นะคะ มาใส่ที่เมล็ดของมันค่ะ หรือว่าฝักของมันนะคะ ถ้าใส่ bone meal ไปจนยาวสุดๆแล้วเนี่ย แล้วเราทุบนะคะ เราก็จะได้ฝักของต้นกงกางมาปลูกที่บ้านค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะการันตีว่าได้ sapling ด้วย
ใช่คล้ายกับ sapling กึ่ง sapling กึ่งเมล็ดอะเนาะ
เมื่อสมัยก่อนนะต่อกันแทบตายอ้าวไม่ได้สักอัน
<laughs> อันนี้ต้องใส่ bone meal ลงไปจนกว่าฝักมันจะยาวพอไง
อุ้ยยาวมาแล้วยาวมาแล้ว <laughs> น่ารักเชียวหน้าตาตลกจุงเบยอย่างกับแตงกวาแน่ไหนปลูกได้จริงป่ะมาลองนี้มาลองดี
เรากลับไปปลูกที่บ้านได้นะ ไปขยายพันธุ์ที่บ้านได้
เฮ้ยลองอันนึงกันนี่อยากเห็นน่ะ
เอาฝักมันปักไว้ที่พื้นแล้วก็ใส่ bone meal ลงไปมันก็จะโตใช่ไหม
ว้า นี่มันต้นอะไรกันเนี่ย
แต่ว่าเนื้อไม้มันจะน้อยมากเลย มันจะเน้นรากมากกว่าไง
ไม้อยู่ไหนอ้อม
เนี่ยไม้อยู่ข้างในอ่ะไม้มันจะน้อยหน่อยอ่ะ
โอ้โห ตายแล้วจะได้สักหลังไหมเนี่ยบ้านเนี่ย
เราต้องการเอาไม้ของมันเนี่ยไปทำพวกแบบสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นไม้ใหม่อะเนาะ สีใหม่นะคะ สีเอาจะสีแดงๆสีเลือดนิดนึงนะ เหมือนเลือดอะเนาะ แต่แบบมันก็จะเจือจางนิดนึงอะนะ
อีกหน่อยเราก็สร้างบ้านสีแปลกๆได้เลยนะเนี่ย
มันมีบ้านดินโคลนก็มีนะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้อีกแบบเหมือนกัน
โอ้โหจินตนาการพุ่งปี๊ดเลยพี่เคนอ่ะ
แล้วในป่าชายเลนกับป่าโกงกางเนี่ยมันก็จะมีดินที่เรียกว่าดินโคลนนะคะ มันก็จะออกเป็นแบบดินสีดำๆแบบนี้เนาะ
นี่ไงนี่ไงเต็มเลย
ซึ่งเราเนี่ยเอากลับไปใช้ประโยชน์ได้นะ เอากลับไป craft เพิ่มได้นะคะ มันจะกลายเป็นดินแห้งนะคะ
มันก็จะหยีๆช้าหน่อยนะตอนนี้
อันนี้มันก็คือบล็อก mud นะเนาะ บล็อก mud ก็คือดินโคลนนะคะ ก็จะหน้าตาสีดำปืดแบบนี้เลยแหละ แต่ว่าน้องโคลนเนี่ยมีประโยชน์นะ เดี๋ยวเราจะมา craft ของกันเพิ่มนะคะ เราใส่ mud ลงไปผสมกับ wheat ค่ะ เราจะได้เป็นแพ็ค mud มาค่ะ ซึ่งก็คล้ายๆกับเป็นดินโคลนแห้งอะเนาะ แล้วก็เอาเข้าไป craft อีกทีค่ะ ไปอัดบล็อกกันนะคะ เราก็จะได้เป็น mud brick มาค่ะ ก็จะได้เป็นดินโคลนแห้งที่เป็นในลักษณะของลาย brick มานะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาไป craft ต่อได้อีกค่ะ ไป craft ต่อเป็นสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นได้อีกนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะเอามาตัดชิ้นส่วนต่อได้ด้วยนะอ้อม
คล้ายๆกับคนสมัยโบราณนะเนาะเขาก็จะทำแบบดินโคลนแห้งแบบนี้นี่แหละ เอามาทำสิ่งปลูกสร้างต่อได้เลยแหละ
นี่มาลองตัดกันดีกว่าไหนลองดูสิชึบนี่เลย
ต้องใช้ stone cut นะคะ ก็คือถ้าเราใช้ stone cut ก็ได้เหมือนกันเนาะ ใส่แบบพวก mud brick ลงไปค่ะ มันก็จะดัดแปลงเป็นพวก slab หรือว่าบันไดนะคะ หรือว่ารั้วก็ได้นะคะ ก็จะแบบสวยไปอีกแบบนะเนาะ ซึ่งมันก็ทำจากดินโคลนแห้งนะคะ เอาไปสร้างบ้านหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่เราต้องการก็ได้ หรือว่าเราจะ craft เองก็ได้นะ ถ้าไม่เอาเข้า stone cut นะคะ ก็ craft ตามปกตินะคะ เหมือนสูตร craft ตามปกติที่เราต้องการเลยเนาะ
แต่มันจะใช้ชิ้นส่วนเยอะหน่อยเนาะ
อันนี้ craft เป็นรั้วเนาะ ใช่อาจจะใช้ชิ้นส่วนเยอะนิดนึง แต่ว่าของที่ได้มาเนี่ยถูกมากๆเลยนะ เราสามารถทำดินโคลนเองได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราลองวางดูดิ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
แบบว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาอาจจะเอามาตากแดดหรือเอามาเผาไง แต่อันนี้คือเรา craft ได้เลยอะเนาะ
ได้เวลาสร้างบ้านหมายเลข2แล้วอ้อม
ไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนต้องผลิตของเพิ่ม แล้วก็จากนั้นค่ะ เราสามารถทำดินโคลนได้เนี่ย เราก็ไปตักน้ำใส่ขวดแก้วมาเนาะ แล้วก็ถ้าเราใช้ดินนะคะ ที่เป็นดินหน้าเกลี้ยงแบบนี้ราดน้ำลงไปเนี่ย มันจะกลายเป็นดินโคลนทันทีเลยค่ะ แต่ว่าต้องห้ามมีหญ้าอยู่นะ ต้องเป็นแบบว่าดินหน้าเกลี้ยงอย่างเดียวนะคะ เนี่ย แล้วก็ราดน้ำลงไปมันแค่นี้มันก็กลายเป็นดินโคลนให้เราแล้วแหละ
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องแบกกลับไปให้เหนื่อยเลยสิทำที่ไหนก็ได้
แล้วก็ดินโคลนเนี่ยเราสามารถเอาไปแบบว่าเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดินเหนียวได้ด้วยนะคะ เราก็จะมีฟาร์มดินเหนียวได้เลยนะ
สุดยอด
แต่เดี๋ยวเรากลับไปบ้านเราค่อยทำฟาร์มดินเหนียวอีกรอบนะคะ
อย่างนี้เขาไม่เรียก 2 in 1 แล้วนะเขาเรียก 10 in 1 ไปเลย
อ๋อเหรอขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น
เอากลับบ้านเยอะๆเนาะ แต่เดี๋ยวที่บ้านเราก็ทำได้
เราก็จะเก็บไปบ้างเล็กน้อยเนาะ เพราะว่าบางอย่างเราก็ขี้เกียจทำอะนะ เผื่อว่าจะทำบ้านดินโคลนแห้งกันไง แล้วก็บล็อกไม้ของไม้กงกลางนะคะ ถ้าเรามาแตกเป็นไม้แผ่นเนี่ย มันก็จะได้อีกสีหนึ่งมาเนาะ เนี่ยมันก็จะได้ลายสีแบบนี้นะคะ ออกสีแบบสีน้ำตาลสีเลือดที่จริงนะ ซึ่งเราเนี่ยเอามา craft เป็นพวกประตูหรือว่าเป็น stick ก็ได้นะคะ ก็อย่างอันนี้นะคะ เราก็จะมา craft เป็น slab เนาะ แล้วก็จะลองมา craft เป็นบันไดกันดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดออกโทนสีแดงๆสีเลือดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราต้องลองดูนะคะว่าถ้าเราเนี่ยเอาไม้พวกนี้ไปสร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรกันดีเนาะ เดี๋ยวต้องมาลองกันทีหลังนะว่าเราอยากจะสร้างอะไรดีนะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ประตูกับพวก trapdoor นะคะ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะ
พี่เคนบอกเลยเอาบ้านสีแดงแจ๋ไปเลย
เอ้ยใจเย็นค่อยว่ากันทีหลัง <laughs> ก็จะใช้ประโยชน์ได้เหมือนไม้ปกติเลยอะเนาะ อันนี้ก็ craft เป็นรั้วได้นะคะ มันก็จะเป็นอีกสีนึงอะนะเหมาะกับการเอาไปสร้างบ้านหรือว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยแหละ อันนี้เราก็จะทำเป็นรั้วนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นรั้วประตูแบบนี้เนาะ สีออกแดงๆแบบนี้นะคะหรือที่ดูไปมันก็เหมือนเลือดเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนสีเลือดหมูอะไรประมาณเนี้ย
ไหนมาลองดูซิหน้าตาเป็นยังไงบ้างอะเนี่ย
อันนี้เราจะลองวางดูนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบล็อกไม้ล็อกนะคะ
โอ้สีสวยจุงอย่างบีทรูทแน่
หุย ใช่สีเหมือนบีทรูทเลยอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วหิวเลย
<laughs> อันนี้จะเป็นไม้ plank นะ
แทะบ้านได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นบันไดเนาะ
โอ้สวยสวยนี่เป็นหลังคาท่าทางจะดี
อันนี้ก็จะเป็น slab นะคะ
โอ้สลับก็เจ๋ง
เอ้ยดีอะสวยดีอะอันนี้ก็จะเป็นพวกไม้รั้วเนาะ
โอ้โหแดงแป๊ดเลย
ทำเป็นเสาก็ได้นะคะ เสาไม้อะไรประมาณนี้แล้วก็ประตูรั้วค่ะ
อุ้ยได้รั้วบ้านอันใหม่แล้ว
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก trapdoor นะคะ แล้วก็มีประตูด้วยนะ เนี่ยประตูมันก็จะหน้าตาแบบนี้ประตูทึบๆแบบนี้
โอ้เหมือนประตูโรงหนังเลยดูดิ
มันคล้ายๆกับสีเลือดของ Nether เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้น่าจะแบบว่าสวยกว่านะ เพราะว่าผสมสีส้มนิดหน่อยนะ
โอ้ยสวยกว่าเยอะเลย หาง่ายกว่าด้วยนะเนี่ย
เอ้ยหาง่ายเหรอน่าไปปลูกเองนะ เพราะว่าต้นกงกลางหรือว่าป่ากงกลางป่าชายเลนเนี่ยก็หายากนิดนึงเนาะ อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆหากันไปนะ อันนี้เรามาฝั่งตรงข้ามค่ะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มีป่าชายเลนหรือว่าป่ากงกลางอยู่ด้วยเนาะ
อันนี้ใหญ่กว่าหน่อยเนาะฝั่งนู้นมันเล็กกระตึ้งเดียว
อันนี้ป่ามันก็จะใหญ่กว่าเดิมนะคะ เรามาตามหาน้องกบกันค่ะ ซึ่งในป่ากงกลางหรือป่าชายเลนแบบนี้นะคะ หรือว่าในเขตร้อนแบบนี้นะคะ เราก็จะเจอน้องกบค่ะ ซึ่งน้องกบเนี่ยมันจะชอบสปอนอยู่ในป่าชายเลนหรือว่าป่ากงกลางนะคะ
ไหนไม่เห็นเจอเลยอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
เราต้องตามหาน้องกบก่อนถึงจะขยายพันธุ์น้องกบได้
อบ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 อยู่ไหนอบอบอบ
เจอเป้าเจอเป้าน้องกบชอบกินสลามบอลนั่นไงเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว <laughs> โอ้ต้มเตี้ยมเชียว
ถ้าเป็นแบบอากาศร้อนๆแบบนี้เราจะเจอน้องกบตัวสีขาวนะคะ
โอ้น่ารักอ่ะ
น้องชอบกิน slime ball ถ้าเราถือ slime ball ไว้เนี่ย น้องก็จะเดินตามเราค่ะ
เดี๋ยวพี่เคนเฝ้าไปให้เอาไปเอามาอีกดิ
ดูดิมันเดินน่ารักมากเลยอะแต่ว่ามันจะเดินช้านะบนบก แต่ว่าในน้ำมันจะว่ายน้ำเร็วนะ เนี่ยดูดิ มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมมันอยู่บนบกได้นะ เอาแล้วมาแล้วทางนี้ เจ้ากบน้อยโหตัวสีขาวซีดเลยอะบ่งบอกว่าอยู่ในอากาศร้อนนะ
อุ้ยพี่เคนเจออีกตัวแล้วเป็น3ตัวแล้ว
คือเราสามารถขยายพันธุ์น้องกบได้นะคะ เราเอาน้องกบเนี่ยไปเกิดที่อื่นได้เนาะ ไปเกิดไบโอมอื่นได้นะคะ แบบว่าที่ไบโอมอื่นเนี่ยน้องก็จะเปลี่ยนสีไปตามอุณหภูมิตามสภาพอากาศเลยนะคะเอ้ยมาทางนี้เร็วเร็วเร็วเข้าทางนี้
น้องตุ้มเตรียมตุ้มเตรียมน่าดูเลยอ้อมดูดิ
เอาสัก4ตัวนะพี่เคน
ตะมุตะมินี่พี่เคนมี3แล้ว
เอ้ยน่ารักอ่ะ
มาเลยมาเลย
สามารถใช้เชือกจูงน้องได้นะคะ
โอ้น้อง slow motion มากเลย <laughs> จะถึงไหมวันนี้
ต้องใช้เชือกจูงมันถึงจะเดินเร็ว
มาแล้ว
เนี่ยใช้เชือกจูงลากไปได้เลย
โอ้ไม่ยอมมาเลยดูดิตุ้มเตรียมตุ้มเตรียม
<laughs> น้องค่อยๆมานะ ดูดิ เราเอาแถวนี้ดีมากมาขยายพันธุ์น้องอ่ะ นี่ให้น้องอยู่บ่อนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะอุดตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าไม่อยากให้น้องนะคะดำน้ำลงหายลงไปค่ะ เราอยากให้น้องเนี่ยอยู่แถวๆนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะปักหลักนะคะ เป็นแบบห้องทึบๆเนี่ยไว้ในนี้เนาะ
ต้องทึบด้วยนะเวอร์ชันนี้ไม่งั้นเนี่ย creeper มาถึงแล้วบลึ้มนะบ้านแหกเลยนะ
<laughs> พี่เคนเอาลงน้ำได้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอากบลงน้ำกันก่อนเนาะไปเร็วๆพี่เคนเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนแล้วเข้า
โอ้สายกระจกเสียใจจุงเบย
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าเอาบล็อกไม้ทึบนะคะ ปิดให้หมดเลยเนาะแล้วเราก็จะอยู่กันในนี้นะคะ เพราะว่าใช้เวลานานเลยแหละ เป็นวันๆเลยนะคะ ในการที่จะทำให้กบเนี่ยมันฟักออกมาเป็นลูกออสนะคะ เอาล่ะแต่แล้วตอนนี้ได้เวลาผสมพันธุ์แล้วค่ะ ถ้าเราให้น้องกบเนี่ยกิน slime ball นะคะ เนี่ยแบบนี้เนาะเป็นคู่ๆไปนะคะ น้องเนี่ยก็จะแบบฟักไข่ออกมาให้เรานะ
อุ้ยรักกันแล้วรักกันแล้ว
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะมีตัวเมียนะคะ ลงไปฟักไข่นะเนาะอ๋อนี่ไงฟักไข่ออกมาแล้ว
โอ้โหเป็นเม็ดเลยนึกว่าสาคู
<laughs> เหมือนเม็ดสาคูเลยนะ
น้องไม่ได้เดินเลยอ้าวไปไกลหน่อยดิ
มันเหมือนตัวจริงไงของจริงในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ไปวางไข่บนน้ำอะนะแบบนี้เลยอะเหมือนเม็ดสาคูแบบนี้เลยอะ <laughs> นี่เราอยากเห็นน้องเดินแป๊บนึงนะเราจะต้องให้น้องกินน้องสลัมบอยอีกคู่นะคะ
จูจีกันแล้วจูจีกันแล้ว
เอ้ยตาลากอะ
นั่นไงรักกันแล้วนะกระดึกกระดึกไปแล้ว
เพราะว่าการวางไข่ทีนึงของกบอะนะคะ เวลามันฟักเป็นลูกออสเนี่ยมันก็จะได้ประมาณสัก2-4 หรือ 6 ตัวเนาะแล้วแต่ว่ามันจะแรนดอมได้กี่ตัวนะคะ
โอ้ย
เอาละ
หลานเอ้ย
รอกันไปรอกันมา
เมื่อไรหลานจะฟักให้คุณปู่แล้วเนี่ย
จะฟักลูกออสออกมาไหม
รอจนแก่แล้วนะ
<laughs> รอนานกันนะเนี่ย
ฟักสักทีเถอะอุ้ยมาแล้ว
เกือบละเกือบละ นี่ไงลูกออส
นั่นไงโอ้โหโดนกดดันทีฟักเลย
นี่น้องมาเป็นลูกออสแล้วนะเราต้องใช้ถังน้ำจับน้องกลับไป
อย่าเพิ่งให้โตนะเอ้าเดี๋ยวกลับลำบากนะรีบตักเร็ว
ต้องตักน้องก่อน ต้องตักลงถังเฮ้บใช้ถังน้ำนะคะ ตักน้องลูกออสเนี่ยลงถังของเราเลยค่ะ เอ้ย ตกลงถังแล้วได้มาแล้ว
ได้แล้ว
ได้มา2ตัวพี่เคน
โอ้เกลือจุงเบย
อันนี้มันฟักมาแค่2ตัวเองอ่ะ
ปกติเขาฟักได้3ได้4ตัวนี่ฟักได้2ตัว
เดี๋ยวรอก่อน เผื่ออันนี้จะฟักได้หลายตัวนะ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
คุณตาจะไม่ไหวแล้ว
<laughs> เกือบแล้ว
คุณตาจะลาโลกแล้ว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ฟักมาให้คุณตาดูหน้าหน่อยเถอะหลาน
<laughs> จะฟักแล้ว
นานเหลือเกิน
<laughs> ดูตัวโตไปก่อนนะ ดูพ่อแม่ไปก่อน
ตาจะขาดใจตายแล้ว
ดูพ่อแม่กบไปก่อนนะ ยังไม่ฟักเลยอ่ะ
พ่อแม่ก็กดดันเหลือเกินไหวไปไหวมา
อย่าไปเหยียบไข่ลูกตัวเองนะหุ้ยฟักแล้ว
อุ้ยฟักแล้ว
อุ้ยออกมา3ตัวเหรอ
อุ้ยน่ารักเชียวใครไม่เกลือหน่อย
<laughs> อุ้ยทางงานแล้วก็จะมีหลายตัวเลยอะดิ
สุดยอด
นี่อีกตัวหนึ่งโอเคได้แล้วล่ะ เราไปทำให้มันโตที่บ้านก็ได้นะ
ลูกออสผัดฉ่า
<laughs> เรามีลูกออสอยู่5ตัวแหละแต่ว่าเรากะว่าจะทำให้มันเกิดเนี่ยแต่ละไบโอมเนาะเราจะไปให้มันเกิดไบโอมอื่นกันดีกว่านะ
ถ้างั้นเอาตัวนี้กลับไปด้วยนะจะได้ไม่ต้องทำสีนี้อีกรอบนึงอ่ะ
ให้งั้นเราเอากบขาวกลับไปสักตัวหนึ่งก่อนละกัน ก็เดี๋ยวเรานะคะจะต้องเดินทางกลับไปบ้านรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาเจ้ากบขาวเนี่ยกลับไปบ้านเนาะความจริงเราก็จะไปทำให้มันเกิดที่ทะเลทรายก็ได้นะ แต่ว่าเราขี้เกียจรอแล้วอ่ะเรากลับไปเลยละกัน โอเค ตอนนี้ก็เก็บไม้กลับไปก่อนนะ ไม้สีแดงเนี่ยเราจะเก็บกลับไปทำเป็นสิ่งปลูกสร้างต่อที่บ้านนะคะ
ปูนปูนรถไฟจะออกแล้วนะคะปูนปูน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเก็บของอยู่เอ้ยเจ้ากบน้อยอยู่ดีๆนะ
มาช้าตกรถนะคะปูนปูน
<laughs> เอาเพื่อนนายไปแค่ตัวเดียวนะ
ผู้โดยสารรอแล้วครับ
เอ้ยกำลังไปกำลังไป
แต่ไม่มีที่ให้นั่งกันนะ
โอเค เดี๋ยวเราทำเรือกันก่อนดีกว่าเนาะแป๊บนึงนะทำกล่อง craft แล้วกัน โอเค วันนี้จะลองทำเรือใหม่อยู่นะคะ เราก็จะ craft เรือตามปกติเลยเนาะ เราก็จะมีกล่องเก็บของ1ใบค่ะ แล้วกล่องเก็บของกับเรือเนี่ยเอาไป craft รวมกันค่ะ ได้มาเป็นเรือกล่อง
โอ้โหมีกล่องด้วยทำไมเขาไม่ทำให้เป็น3ที่นั่งอ่ะอ้อม <laughs> จะได้นั่งด้วยกันได้อ่ะ
เอ้ย คิดถึงสภาพดิเรือลำมันเล็กอ่ะถ้าแบบ
พี่เคนเกาะข้างหลังไว้ได้ไหม
มีคนนั่งด้วยมันก็จมมาดิ <laughs> สามารถเก็บของลงกล่องในเรือได้นะคะ แต่ถ้าเวลาเราทุบเรือทิ้งแล้วเนี่ยของมันก็จะกระจายแตกออกมาด้วยเนาะไปแล้วพี่เคนออกไปกันเร็ว
ปิกบ้านกันดีกว่ายาฮู
<laughs> อะไรวะเนี่ยเราต้องรีบไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันไปที่บ้านกันก่อนนะพาเจ้ากบน้อยสีขาวเนี่ยไปอยู่บ้านกันก่อนนะ
เอาล่ะนี่ไงหิมะอยู่ข้างหน้านี่เอง
อันนี้เราก็เดินทางมาอีกที่นะคะ ที่ที่มีหิมะปกคลุมเนาะ
พอเราจะมาทำลูกอ๊อดแช่แข็ง
จะเป็นที่สูงๆที่มีหิมะแบบนี้ก็ได้นะ เราก็จะทำให้เจ้าลูกออสเนี่ยมันเกิดเป็นสีเขียวค่ะเราจะหาทำเลก่อนนะ เอาที่มีหิมะตกแบบนี้นี่แหละ เนี่ยตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวมันก็เกิด เราจะใช้สลัมบอลเล่นเกิดด้วยนะคะ มันจะได้โตเร็วๆหน่อยเนาะ แต่ว่าถ้าอยากจะปลอดภัยนะคะ เราอาจจะขุดบล็อกเป็นแค่บล็อกหรือ2บล็อกก็ได้นะ เนี่ยแบบเนี้ยไม่ต้องขุดบล็อกเยอะก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะว่ายหนีนะคะ เอาแค่บล็อกเดียวก็ยังได้นะ เอาล่ะแต่ต้องระวังมันติดบล็อกนะคะ เวลามันเกิดนะเนาะ ต้องมายืนเฝ้ากันนะ
อุ๊ยมาแล้วหนาวไหมน้อง
ทีเนี้ยพี่เคนต้องให้ slime ball มันกิน
<laughs> กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้โตไวๆนะโอ้โหกินเปลืองจุง
มันจะได้โตไวๆโอ้
นี่เนี่ยใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป
ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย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 อ้าวหมดแล้วเฮ้ยไม่ยอมโตเลย
เดี๋ยวเขาให้ต่อ เดี๋ยวเขาให้ต่อจะได้โตไวๆหน่อย
โอ้โหอะไรจะกินจุขนาดนั้นน่ะ
กินเข้าไปกินเข้าไป อุ้ยทำไมกบมันกิน slime ball เนี่ย มันกินหิ่งห้อยพวกแมลงอะไรพวกนี้ไม่ใช่หรอ <laughs> แต่เขาให้เปลี่ยนเป็น
แปลกจุงเบย
slime ball แทนนะเนาะ
ดีแล้วจับยุงหายากตายเลยเนี่ย
<laughs> ให้กิน monster แทน <laughs> นี่แบบว่าถ้าน้องกบโตขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยโตแล้วเอ้า
มันก็จะกลายเป็นกบสีเขียวนะคะ เพราะว่ามันโตในแถบอากาศหนาวเนาะ
อุ้ยน่ารักจุง
ถ้าเราแบบว่าไปฟักน้องให้โตในแถบอากาศหนาวๆแบบนี้น้องก็จะกลายเป็นผิวสีเขียวอะเนาะ
ไปกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
โอเค รอน้องกลับบ้านให้รางวัลน้องเสร็จละ <laughs> เดินช้าจุง
มาเลยมาโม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 
พี่เคนต้องลากไปเลยนะ
นี่ลากฉุดกระชากลากถู
<laughs> แล้วเหลือกบอีกสีนึงนะ
โอ้ยโกเชือกขาดจุง
กบอีกสีนึงก็จะออกโทนสีแบบสีน้ำตาลสีส้มอ่ะ อันนั้นก็คือแบบว่าตามไบโอมแพนได้ปกติเลยนะคะ เราจะมาลงเรือกันค่ะ ก็จะกลับบ้านทางน้ำอ่ะเนาะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วเรืออยู่ไหนเนี่ยอ๋อเฮ้ยเรือหาย
ไอ้จอดเองยังจำไม่ได้อีกเหรอ
อ้าวเฮ้ยงานเข้าแล้วใครขโมยเรือพี่เค้กมาบอกอยู่นี่นะอ้าว
เรากลับทางน้ำเนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะ
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นโทษโทษโทษ <laughs> ขึ้นผิดฝั่ง
หาแล้วพี่เคนขึ้นเรือเลย
โอ้ยดูสิน้องกบเขาว่ายน้ำได้ด้วย
เอ้ยน้องว่ายน้ำเร็วนะน้องกบอ่ะ
โอ้โห สุดยอดดูสิว่ายกันใหญ่เลย
<laughs> ก็บนบกตามปกติธรรมชาติมันก็ชอบกระโดดดึงๆใช่ไหมแต่ถ้าลงน้ำมันว่ายน้ำอย่างว่องเลยอ่ะ
อย่างนี้พี่เคนทำฟาร์มกบสัก1,000 ตัวดีกว่าถ้ามันจะน่ารักนะ
โอ้ยไปทำทำไมเยอะแยะ <laughs> นี่ทำแค่นี้ก็พอแล้วเราก็ทำบ้านให้น้องกบอยู่ไง
โอเคอ้อมไม่น้ำตามมานะ
เอ้ยอยู่แล้วเขาต้องนำหน้าพี่เคนอยู่แล้วแต่พี่เคนหลงทางมาเลยตามข้าพเจ้ามาเขาจะพาพี่เคนกลับบ้านไปก่อน
<laughs> ลาด้วย
เดี๋ยวเราก็จะพาน้องกบเขียวกลับบ้านกันก่อนนะคะเราก็จะทำ achievement เนี่ยให้ครบ3ตัวในวันนี้กันเลยนะ
นี่ไงถึงแล้วเอียดโครมชนเลย
เฮ้ยชนเลยเขาวางของไว้ตรงนี้ อย่ามาทุบเรือเขานะพี่เคนของอยู่ในกล่องนะ
<laughs>
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเขาทุบให้เดี๋ยวพี่เคนทุบน้องกบตายพอดีฮึบนี่ได้แล้วพี่เคน
ไม่งั้นได้ทำกบทอดกระเทียมพริกไทยพอดีเนี่ย
<laughs> ได้ทำกบย่างแน่ <laughs> มาแล้วเจ้ากบน้อยมาแล้วทางนี้
โอ้โห slow motion น่าดูเลยมาเร็วมาเร็วลากลากลากเฮ้ยเฮ้ย ชุดกระชากลากถู สงสารนั้นนะเนี่ย <laughs> มาแล้วพาเพื่อนมาแล้วนี่ไงเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งออกไปเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็วดันมาเลยดันมาเลยเอาเฮ้ย <laughs> มันจะออกมาแล้ว
อยากจะออกเหลือเกินน้องก็อยากอยู่บนบกบ้างไงบางครั้งอ่ะ
เขาบอกว่าบ้านแคบเหลือเกินนะสร้างบ้านให้หนูใหม่เร็ว
แล้วนอกจากนั้นค่ะเราสามารถพาน้องกบเนี่ยไปกินสลามแมกมาก็ได้นะถ้าน้องกบได้กินสลามแมกมานะคะน้องกบก็จะคายบล็อกเรืองแสงมาให้เราค่ะซึ่งมีทั้งหมด3สีด้วยกันเนาะแต่ว่าเราต้องมีกบอีกสีหนึ่งก่อนค่ะสีก็จะออกโทนสีส้มๆน้ำตาลนะ
หลังบ้านเราน่าจะใช้ได้เนาะ
ซึ่งแบบ biome plant เนี่ยมันก็จะแบบขยายพันธุ์ได้เลยแหละทำให้น้องเกิดได้เลยน้องก็จะกลายเป็นตัวสีออกส้มๆสีน้ำตาลเลยนะคะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช้ได้แผ่นช่วยดอกไม้เต็มเลย
ซึ่งก็แบบว่าอยู่แบบติดกับบ้านเราพอดีเลยอะเนาะ biome plant นะคะเอาล่ะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วโอเคพี่เคนค่อยๆนะค่อยๆระวังน้องตายนะ
แต่สลามมาหมดแล้วนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนดีไหม
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำบ้านครอบไปเลย โอเคหลังจากที่เราแอบรอในนี้มานานแล้วนะคะเอ้ยข้ามวันแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่น้องจะฟักออกมาเป็นตัวเนี่ย
รอแล้วรอเล่าน้องก็ไม่โตสักที
น้องยังไม่โต น้องรอน้องโตอย่างเดียวเลยอีกนิดเดียวน้องก็จะโตแหละอดใจไว้หน่อยก็จะเป็นตัวที่3สีที่3ของเราแล้ววันนี้
จ้องไว้อ้อมจ้องไว้ จ้องกดดันไว้
ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ของเราอ๋อยังไม่โตสักทีเมื่อไหร่จะโตเนี่ยถอยนะพี่เคนถอยนะระวังน้องติดบล็อกตายนะ
เดี๋ยวน้องกระโดดนะเฮ้ยติดอ้อมอ้อมโตแล้วโตแล้วเร็วเข้าเร็วเข้า
เอ้ยเอ้ยน้องติดบล็อก เอ้ย เอ้ย ช่วยชีวิตน้องก่อน
โอ้ติดโอ้โหตัวเหลืองอ้อยอะ
มานี่เร็วมานี่เร็วโอ้ย นี่ถ้าไม่ยืนเฝ้านะมีโอกาสตายนะเนี่ย
ถึงตายเลยเนี่ย
<laughs> ได้แล้วพี่เคนตัวที่3ของเรา
น้องบอกแคบไปหน่อยนะ
มี3สีเนาะ <laughs> มาเร็วทางนี้เจ้ากบน้อย
ไปพากลับบ้านกันดีกว่า
เรารีบพากลับบ้านดีกว่าให้ไปอยู่กับเพื่อนๆนะพี่เคนจุงไปเลย
โอเคนี่พี่เคนปลดล็อก3สีแล้ว
มาแล้วพี่เคนมาเร็วทางนี้เฮ้ยมืดแล้วพี่เคนเร็วเข้า
ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
เดี๋ยวน้องจะเป็นอันตรายเอ้ยเร็วเข้าพี่เคน
ตรงนี้เองไม่ต้องห่วงนะบ้านเราอาจจะปลอดภัย
อุ้ยน้องช้ามากเลย น้องเดินช้ามาก
กระดุกกระดุยกระดุกกระดุย
<laughs> น้องค่อยๆเดินต้วมเตี้ยมมาน้องตุ๊ตะมากเลยอ่ะทำไมน้องตุ๊ตะอย่างเงี้ย
คราวหน้าพี่เคนสร้างฟาร์มรูปหน้าน้องกบดีไหมเนี่ยฮะจะน่ารักนะ
น่ารักมากเลยดูดิ <laughs> มันเดินตุ๊ตะตุ๊ตะ
ดูขาน้องนี่ เห็นแล้วอยากกินกบทอดกระเทียมเลยไม่ใช่ละ
ขามันเหมือนแง่งขิงเลยเห็นปะ นี่ขาหรือแง่งขิงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้วออกกันหมดแล้วเดี๋ยว
อ๋อขากบนี่เหมือนขาแง่งขิงเลย
ดันไว้ ดันไว้อย่าให้หลุดนะ
ไปเร็วลงไปเร็ว
นี่ไงสามสีสามสไตล์
ลงเร็ว
โอ้น่ารักเวอร์
เดี๋ยวเขาก็จะจูง3ตัวเหมือนกันเอ้ยดูดิอยู่ในบ่อกัน3ตัวเลยเดี๋ยวเขาลองจูงมั้งดิพี่เคนมาแป๊บนึงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นขอเข้าด้วย เอ้ยนี่ได้แล้ว3ตัวหุยสีเขียวสีน้ำตาลแล้วก็สีขาว
ว้าสวยจุง
นี่ปลดล็อก achievement ใหม่ละเพราะว่าเลี้ยงกบครบ3สีแล้วเนาะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราพาน้องไปบู๊กันนะ
เอ้ยน้องชอบกินสลามตัวเป็นๆน้องก็กินนะสลามแมกมาน้องก็กิน
ทำไมน้องต้องกินสลามด้วยไม่เข้าใจเลย แปลกจุง
ปกติน้องกินแมลงหรือว่ากินพวกหิ่งห้อยอยู่แล้วแหละ
มันจะอันตรายเกินไปไหมเนี่ย
เอ้ยไม่หรอกน้องสู้ได้น้องเก่งจะตายเนี่ยขยายพันธุ์เพิ่มไปก่อนนะจริงๆน้องต้องอยู่บนบกด้วยบล็อกหนึ่งอะนะ
อ่ะน้องจุ๊บกันแล้วอ้าวแล้วไข่หายไปไหนอ่ะ
เอ้ยน้องวางไข่อยู่แต่เราไม่เห็นไงเพราะว่าเราไม่ได้แบบวางบล็อกบนบกให้น้องไงมันต้องมีตัวหนึ่งอะยืนอยู่บนบกได้ไง
อ้าวไข่บั๊กเหรอ อดเห็นน้องไข่โยย
แต่เดี๋ยวมันจะฟักเป็นลูกออสเลยแหละ โอเคเรารอให้น้องฟักแบบเป็นลูกออสก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาทีหลังนะใช้เวลานานอยู่แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำที่
อยู่ดีๆนะเด็กๆ
spawn หินเพิ่มกันดีกว่าเนาะเราอัปเกรดที่ spawn หินใหม่กันดีกว่าเนาะไหนๆก็มีบล็อกใหม่มาให้เราใช้แล้วใช่ไหมเราจะใช้รากไม้กงกลางนะคะมาใส่น้ำแบบนี้เนาะแทนบล็อกน้ำนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกลาวานะคะที่เราเนี่ยจะต้องใส่ลาวาลงไปนะนี่เราทำเครื่องผลิตหินแบบว่าสูตรใหม่ของเรากันดีกว่านะไม่แค่เปลี่ยนบล็อกใหม่แหละแต่ว่าเราอยากลองของใหม่ไงเราก็จะลองทำดูนะอันเนี้ยข้างนี้ต้องใส่ลาวานะคะโอเคหน้าตาแบบนี้เราใส่ hopper กับกล่องไว้เนาะ
อย่างนี้น้ำไม่หกด้วย
ใช่ดูดิเห็นปะ
ว้าสุดยอด
เนี่ยเอ้ยคือดีอ่ะ
แต่ข้างหลังหน้าเปลี่ยนเป็น
ลงกล่องไปเลย
obsidian หน่อยนะจะได้กดค้างๆได้เอาสกอตเทปแปะเมาส์ไปเลย
อ๋อเดี๋ยววันหลังวันนี้ลืมเตรียมมาโอเคอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้พี่เคนทุบไปเรื่อยๆนะ
อาจีไม่ใช่อ้อมทุบเหรอ
นี่ไงให้พี่เคนทำไง
โอ้ไม่ไปหาสกอตเทปแป๊บ
นี่งานใหม่ของพี่เคนเลยนะ
นี่ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
เอ้ยดีเนาะมันมีบล็อกใส่น้ำแบบเนี้ยแล้วมันก็ตักน้ำได้ตลอดเนี่ยแหละ
ดีนะสวยไปอีกแบบนะเนี่ยแล้วก็เข้ากล่องรัวๆ
โอเคเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มดินเหนียวกันเลยดีกว่าเนาะฟาร์มดินเหนียวของเรานะคะเราจะใช้พวกหินงอกหินย้อยเข้ามาช่วยดูดซับน้ำเนาะแต่ว่าเราอาจจะยังแบบทำแบบเป็นที่เก็บเกี่ยวอัตโนมัติไม่เป็นนะเราก็จะทำเป็นแบบกึ่งกึ่งอัตโนมัตินะคะอาจจะต้องเก็บเกี่ยวเองนะคะด้วย shovel เนาะแต่ว่าเราจะทำเป็นระบบแบบว่ากดน้ำแบบโดยอัตโนมัตินะคะใช้ปุ่มกดอะเนาะ
ไหนพี่เคนลองไปคิดดูก่อนนะว่าจะทำลายมันยังไงได้อาจจะต้องทำเหมือนฟาร์มต้นไม้เลยนะเนี่ยปุ่มเยอะยุ่งยากน่าดูเลย
อันนี้มันจะต้องใส่หินงอกหินย้อยไว้ข้างล่างตุนหินนะคะเพราะว่ามันจะได้ดูดซับน้ำค่ะดูดซับน้ำจากดินโคลนออกมาให้เรานะคะอันนี้เราวางพื้นที่ออกมานิดหน่อยเนาะจะได้ขึ้นไปยืนได้นะคะแล้วก็วาง dispenser ได้ด้วยเนาะ
น้ำหยดติ๋งๆแล้วอ่ะ
เอ้ยนี่มันแค่ดูดน้ำจากหินมันยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราทำบันไดก่อน อันนี้เราต้องใช้ dispenser เข้ามาช่วยนะคะ วางเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ต้องมี redstone ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะวาง dispenser นะคะวางเป็นแถวแบบนี้เลยนะ เป็นแถวยาวๆแบบนี้นะคะ หันหน้าเข้ามาหากันแบบนี้เนาะ อันนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวต้องวางแบบนี้เนี่ย ให้มันหันหน้ามาชนกันแบบนี้นะคะ วางทั้งสองแถวแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะวางบล็อกหินออกมาอีกแถวนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะต้องโรยผง redstone นะคะ เป็นรอบๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นรูปตัวยูเกือกม้าแบบนี้เนาะ
นี่สายคนขี้เกียจ
ใส่คนขี้เกียจราดน้ำ
<laughs> ราดน้ำเองก็ไม่ราดนะกดปุ่มทีเดียวเสร็จเลย
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราวางปุ่มไว้ตรงนี้ไว้สำหรับกดปุ่มนะคะ แต่ว่าต้องมีขวดน้ำเยอะๆนะคะ มาทยอยใส่ขวดน้ำลงไปอะเนาะ นี่แต่ว่าเราขี้เกียจไปตักน้ำอะนะ เราก็จะใส่รากไม้ไว้แบบนี้ค่ะ ใส่รากไม้แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็จะเอาขวดแก้วเนี่ยมาตักน้ำแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปใส่ใน dispenser นะคะ อันนี้เราก็จะตักน้ำใส่ขวดกันก่อนนะ
โอ้โหนี่ก็ตักได้ตลอดชีวิตเลยสิเนี่
เดี๋ยววันหลังต้องมาเติมขวดน้ำเยอะๆนะ
ย
ให้มันเต็มแบบ9ช่องอะนะ วันนี้เราก็ลองแค่อย่างละช่องไปก่อนก็แล้วกัน
เพราะว่ามันกดหนึ่งทีน้ำก็หายหนึ่งขวดแล้วอะดิ
ใช่ประมาณนั้นมันต้องคอยเติมน้ำไง แต่ว่าก็ดีไปอย่างหนึ่งเราไม่ต้องแบบว่ามาราดน้ำลงดินเองไง
อีกหน่อยต้องใส่ copper นะเติมเข้าไปเยอะๆเลย
<laughs> เอาไว้ก่อนวันหลังวันนี้ไม่ได้เตรียมของมา อันนี้เราวางบล็อกดินลงไปนะคะ บล็อกดินแบบเกลี้ยงๆไม่มีหญ้าเนาะ นี่แล้วพอเรากดปุ่มปั๊บเนี่ย
ช่วย นี่เลย
จากดินธรรมดาก็จะกลายเป็นดินโคลนทันทีเลย
โอ้ว้าวดูสิไม่ต้องมานั่งราดเองเลยนะเนี่ย
แล้วพอเรารอให้หินงอกหินย้อยนะคะ ดูดซับน้ำจากดินโคลนไปหมดแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น clay หรือว่าดินเหนียวมาให้เราค่ะทำให้เราเนี่ยได้ดินเหนียวมาง่ายๆเลยแหละเรายังไม่ต้องไปหาดินเหนียวแล้วนะ แค่นี้เราก็จะมีดินเหนียวใช้แล้ว คล้ายๆกับฟาร์มดินเหนียวขนาดย่อมๆเล็กๆของเราเลยแหละ
ถ้างั้นเรามาทำแลบลองดูมันแปลงร่างกันดีกว่าเนาะ โอ้โหเกือบจะดีแล้ว
เอาล่ะแค่นี้ก็จะมีดินเหนียวไว้ใช้แล้วแหละ
ไอ้บล็อกสุดท้ายยังไม่ยอมเปลี่ยนสักทีดิเพื่อนเขาไปกันนานแล้ว
อันใช้เวลานิดนึง เนี่ยดูดิ เราได้ดินเหนียวมาตั้ง10บล็อกน่ะโอ้โห ไม่ต้องไปขุดให้เสียเวลาเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำค้างไว้ก่อนนะ ทำทิ้งไว้ก่อนนะ
มันจะได้รอเวลาให้เปลี่ยนไว้นะเราค่อยมาขุดนานๆที
เพราะว่ามันใช้เวลานานเหมือนกันเลยกว่ามันจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นดินเหนียวอะเนาะ โอเค เราทำทิ้งไว้ก่อน กดปุ่มแป๊บ ฟึบ นี่
ว้าสุดยอดสวยงาม
แล้วทิ้งไว้เลยแบบนี้นะ เราไปปลูกต้นกงกังกันดีกว่า เพราะว่าต้องใช้ไม้ในการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่อไปนะคะ
นี่เอามาดูน้องดินี่น้องฟักกันใหญ่เลย
เฮ้ยน้องเป็นลูกออสแล้ว
ดูดิดาวมีตั้ง4ตัวแน่
เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่เห็นไข่มันแต่มาอีกทีมันกลายเป็นลูกออสแล้วอะ
ว้าดีจุง
โอเคพี่เคนเดี๋ยวเราไปปลูกไม้กงกางกันตรงนู้นดีกว่านี่เนี่ยเขาอยากปลูกแล้วอ่ะดูดิถ้ามาปลูกที่บ้านเนี่ยมันจะได้ไม้เยอะหรือเปล่าอ่ะ
ไหนลองดูสิโอ้โหเบลเลอร์
อ๋อมีแต่ราก <laughs> มีแต่รากซะส่วนใหญ่แต่ว่าเนื้อไม้ก็จะน้อยนะ
พี่เคนว่านะอ้อมข้างบนนี่เป็นแหล่งส้มสูงของ creeper เลยเนี่ย <laughs> มันจะบึ้มหรอไหมเนี่ย
แล้วนี่เนี่ยเราก็จะทุบเอาไม้ไปใช้แล้วไง
มันมืดๆอยู่นะสูงสูงด้วย
เอ้ยยังมีเมล็ดฟักให้เราเพาะต่อเลยนะโอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เอาชีวิตรอดใน 1.19 ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบ 1.19 อัปเดตใหม่แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย